พี่น้องเห็นแล้วดิ้นแล้วพี่น้องดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ตัวนี้ไงครับใหญ่ใหญ่ใหญ่แห้งใหญ่แห้งตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่แห้งเห็นป่ะเห็นป่ะไปอีกแล้วกันครับเดี๋ยว ลากสายไปกันละ มา เข้ามาเข้ามา ตัวนี้ไงครับตัวนี้ไงใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้บางขั้นบางขั้น บางขั้นบางขั้น โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ เอาอยู่บนนี้ครับเอ้ยสะบัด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 โอ้ยเจอสัตว์ประหลาดครับ เอาเขาบนนี้ มากลับมา เร็ว เอ้ยเจอสัตว์ประหลาดครับ อุ้ย เจอสัตว์ประหลาดครับดอกนี้ ใส่ กลับมากลับมาโอ้บางขั้นครับกระชันขั้น โอ้สายกันหน่อยนะครับสาย 0.8 บังคับแห้งว่าได้จริงๆก็อยู่ ไปเลย มา มา เข้ามา โอ้สัตว์ประหลาดไงครับดอกนี้ โอ้ยสายหน่อยแห้งครับ <laughs> อุ้ย ที่มาไอ้พวกนี้ เบรกกันเนี่ยหลายก็ได้ด้วยครับดิ สายหน่อยแห้ง สายหวานครับ สีชมพูหวานแววเลย เจอสัตว์ประหลาดเจอของไง อืบ อืบโอ้ อืบมาปะนี่ มาเร็ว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  มาขึ้นมา มาแล้วครับมาแล้วเห็นป่ะคุณ ขึ้นกลางน้ำแล้วคุณนะ มาแล้วโอ้กอหางทีกอขีกที โอ้เจอสัตว์ประหลาดนี่ โอ้โห ไปอีกแล้ว มาก่อน เห็นโตก่อนเร็วๆมาเห็นหน้าก่อนเร็วๆมาถ่ายรูปก่อนเร็วๆเห็นไหมครับป่า มามามาเร็วๆเร็ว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  มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ขันกันอ่อนน้อยอ่อน สายกันหน่อยครับ เจอสัตว์ประหลาดไง โอ้ย โอ้บังพี่น้องเพิ่ง โอ้ใหญ่แห้งครับตัวนี้ ไปแล้ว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  โอ้โห หยุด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 ลากสายลงไปอีกแล้ว โอ้ย หยุด หยุด โอ้ยมาอยู่เลยครับมาหยุดเลย หยุดลากสายลงไปอีกแล้ว สายแห้งน้อย ไป หยุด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 บัก action กันครับ โอ้ของใหญ่ของใหญ่ครับ มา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  เข้ามาครับเข้ามา โอ้ยมาถ่ายรูปไปซื้อดอกเร็ว มาเด้อมาเด้อเร็ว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  จะ โอ้ยหลากสายผมไปอีกแล้วครับเบิดซะเนาะเบิดหลอด โอ้ย มาอุ้ย หลากสายลงไปแล้วไปหอดใส่เนาะ คนหรือป่าที่ย่อมก้อนกันนี่ หอดใส่แล้ว โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โทษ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 คลิปนี้ยาวๆเลยครับ เบรกอีกจักบาทกัน จักหน่อยก่อน มาแล้วมาแล้วยอมเถิน โอ้คนอัดกระปวดแขนแล้วครับ โอ้ใหญ่แห้งตัวนี้ สายสีขาตัวเนาะ ลากไปแล้วครับหอดใจแล้ว จะไม่ได้ขามไปเอาฟังนะคุณตี โอ้ไปแล้วไปแล้วครับ โอ้ โอ้ป่าไปกลางน้ำแล้วครับ สายแห้งสายกระน้อย เด่นแห้งว่าไร สาย 0.8 ครับ โอ้ยไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ย โอ้จะได้ขามไปเอาฟังคุณได้นี่ ไปครับไปไป ขามไปเอาทางนาเคียน ตึงซ้ายไว้ตึงซ้ายไว้ ทำการ ใส่ระบุครับ ครับไปกลางน้ำพูน สิย่างอ้อมไปทางพุ่น ไปขึ้นทางพุ่นลอยไปหอดเครื่องนึงแล้ว เอ้ย อุ้ย อุ้ย เอาพี่น้อง ยังไงก็มันดีอันจะไปทางไหนแท้นี่ พี่ใส่หลังป่านี่ อยู่บ่ อยู่บนในสายสิเบิดแล้ว เราลากมาเอาขึ้นหน้าไฟครับ โอ้ คนเสาแหบๆแล้วพี่น้องคนนี้ เอา เบิดหลอดแล้วเบิดหลอดแล้วครับ ไปเข่าไม่ติหปลานี่ เข่าเหือเราที่ น้อง มันติ๊กแท้ หื ลงมาหาพี่ๆนะครับนี่ มาบ่ โอ้ไปเขางาใหม่เลยตี มาอยู่ครับมาอยู่มาอยู่มาอยู่ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ผมกับเมียไปยกนึงแล้ว มันจะเมียไปมันจะย่อมไป มาแล้วครับมาแล้ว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  มาอยู่มาอยู่ เดี๋ยวโปมือบีบไว้เอาได้เบรกนี่ คือว่าย่อมว่าย่อม เบิ่ง action ขั้นครับเบิ่ง action ขั้น